ก่อนเริ่มบทบรรยายฉันขอยืนยันข้อเท็จจริงสำคัญสั้นนเพื่ออ้างอิงแหล่งที่มาระบบซีเนียร์ลบสี่ต่อ วี แอล ลบสิบเอ็ด เป็นระบบยิงจรวดต่อเนื่องขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร พัฒนาโดยบริษัทนอนคอของจีนวงเล็บเปิดรุ่นส่งออกซีเนียร์ลบสี่ต่อ วี แอล ลบสิบเอ็ด สำหรับกองทัพจีนวงเล็บปิดมีแท่นปล่อย สี่สิบ ท่อวงเล็บเปิด สองจุดเจ็ด และ ยี่สิบ ท่อวงเล็บปิดระยะยิงมาตรฐานประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรและมีหัวจรวดแบบขยายระยะได้ถึงราว ห้าสิบ กิโลเมตร กองทัพบกไทยสั่งซื้อซีเนียร์ลบสี่จำนวน สี่ คันและรับมอบในช่วงปี สองพันสิบสาม และมีการทดสอบยิงโดยใช้จรวด ดี ที อาร์ ลบสอง ที่พัฒนาโดยประเทศไทยรวมทั้งมีข่าวว่าไทยวางแผนจัดหาต่อเติมอีก สอง ระบบเพื่อให้ครบทีมปฏิบัติการวงเล็บเปิดแหล่งเอฟีเอลลบสิบเอ็ดต่อซีเนียร์ลบสี่รายงานทางเทคนิครวมถึงข่าวการทดสอบและแผนจัดหาวงเล็บปิดคูณเมื่อเล่าเรื่องของซีเนียร์ลบสี่ ฟีเอลลบสิบเอ็ดในบริบทของกองทัพไทยสิ่งที่ต้องจับใจคือภาพของระบบยิงจรวดที่ย้ายตำแหน่งเร็วตอบสนองได้ไวและสามารถสร้างผลกระทบวงกว้างในสมรภูมิได้ทันทีซีเนียร์ลบสี่มาในรูปแบบรถบรรทุก หกคูณหก ฐานล้อหนักจัดวางแท่นปล่อยแบบสองกล่อง แต่ละกล่องบรรจุท่อยิง ยี่สิบ ท่อรวมเป็น สี่สิบ ท่อทำให้เมื่อสั่งยิงสามารถปล่อยกระสุนจำนวนมากในเวลาอันสั้นนี่คือธรรมชาติของปืนใหญ่จรวดแบบฝนฟ้าจัดที่ออกแบบมาเพื่อปิดล้อมพื้นที่กำกับการเคลื่อนพลของศัตรูและทำลายเป้าหมายสำคัญก่อนที่ฝูงยานยนต์หรือกำลังบุคคลจะเข้าใกล้จุดแข็งอย่างแรกของซีเนียร์ลบสี่คือความเรียบง่ายในการออกแบบและการบรรจุอาวุธที่เป็นมาตรฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานที่แพร่หลายในภูมิภาคผลคือทั้งด้านโลจิสติกและการหาซื้อกระสุนจะไม่ซับซ้อนนักเมื่อรวมกับระบบขับเคลื่อนที่สามารถวิ่งบนถนนหลวงและเส้นทางลูกรังได้ดีซีเนียร์ลบสี่จึงเหมาะกับภูมิประเทศของไทยที่ต้องผสมผสานการปฏิบัติการทั้งในพื้นที่ราบลุ่มและภูเขาต่ำการพัฒนาซีเนียร์ลบสี่มีรากฐานจากตระกูล วี แอล ลบแปดสิบเอ็ด ต่อ พี แอล ลบสิบเอ็ด ของจีนซึ่งเองก็พัฒนาต่อจากแนวคิดเปียบลบยี่สิบเอ็ด กระโบราณแต่นอเรนข้อใส่การปรับปรุงด้านระบบควบคุมการยิง Digitalization และการออกแบบแท่นปล่อยให้แม่นยำและรวดเร็วขึ้นสำหรับกองทัพไทยการนำซีเนียร์ลบสี่เข้ามาใช้งานตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ไม่ได้เป็นเพียงการได้มาซึ่งปืนใหญ่จรวดแต่เป็นการเปิดช่องทางให้สามารถทดสอบและผสานกระสุนที่พัฒนาในประเทศ เช่นโครงการ ดี พี อาร์ ลบสอง ที่ออกแบบให้เข้ากับแท่นปล่อยนี้การทดสอบยิงร่วมกันระหว่างจรวดในประเทศกับแท่นปล่อยซีเนียร์ลบสี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ของการสร้างขีดความสามารถที่กึ่งอิสระจากผู้นำเข้ากล่าวคือไทยสามารถพัฒนาและปรับปรุงหัวรบต่อวัสดุเชื้อเพลิงจรวดเองแล้วใช้แพลตฟอร์มจากต่างประเทศเป็นฐานปฏิบัติการได้ในเชิงการใช้งานจริงซีเนียร์ลบสี่ถูกออกแบบมาให้ทำงานเป็นหน่วยยิงที่เคลื่อนที่ตามคำสั่งของผู้ควบคุมพลมา จัดเตรียมตำแหน่งยิงโจมตีแบบยิงสั้นปิดการยิงแล้วเคลื่อนย้ายออกวงเล็บเปิดวุกหรือสกุลวงเล็บปิดเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตอบโต้ด้วยอาร์ทิลเลอรีต่อต้านหรือคัดกรองทางอากาศ ความสามารถพูดถึงสกุลนี้ขึ้นกับระบบรองรับเช่นรถบรรทุกบรรจุสำรองพร้อมพร้อมเครนสำหรับเปลี่ยนตลับลูกกระสุนและเวลาบรรจุกลับที่ต้องเร็วพอ การผสานกับระบบสั่งการและข่าวกรองวงเล็บเปิดติสวงเล็บปิดทำให้ซีนิวลบซีสามารถทำหน้าที่เป็นปีกอำนวยการไฟฟ้าเมื่อได้รับพิกัดจากอากาศยานไร้คนขับหรือสายข่าวภาคพื้น ก็สามารถปล่อยชุดจรวดที่ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายได้ในเวลาอันสั้นผลลัพธ์คือความสามารถในการทำลายเป้าหมายเชิงพื้นที่จำนวนมาก เช่นจุดรวมกำลังท่าเรือชั่วคราวหรือแนวป้องกันศัตรูทางด้านเทคโนโลยีซีนิวลบสี่ไม่ได้เน้นระบบนำวิถีขั้นสูงในทุกลูก เพราะโครงสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ยังคงใช้ทั้งหัวระเบิดแบบแสวงเครื่องและหัวรบแบบแตกกระจายตามการออกแบบดั้งเดิมอย่างไรก็ตาม การพัฒนาต่อยอดในช่วงหลังรวมถึงการใช้จรวดที่มีความแม่นยำสูงขึ้นหรือติดตั้งระบบนำวิถี จี พี เอส ต่อ เอส สำหรับจรวดบางรุ่นซึ่งจะเพิ่มความแม่นยำและลดจำนวนกระสุนที่ต้องใช้ในการทำลายเป้าหมายเดียวกัน การติดตั้งคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงและการเชื่อมโยงข้อมูลทำให้การยิงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ กำหนดลำดับการยิงปรับมุมยกและคำนวณการกระจายตัวของลูกระเบิดตามสภาพอากาศและลมทั้งนี้ขึ้นกับความสามารถของซอฟต์แวร์ในหน่วย ผู้ปฏิบัติงานที่ผ่านการฝึกสูงจะสามารถใช้ฟังก์ชันเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจุดแข็งเชิงยุทธศาสตร์ของซีเนียร์ลบสี่ต่อกองทัพไทยคือการเพิ่มความลึกของไฟทางอาร์ทิลเลอรีของกองทัพการมีระบบยิงจรวดติดล้อจำนวนไม่กี่หน่วยสามารถสร้างผลทางจิตวิทยาและยุทธศาสตร์ได้ยิ่งใหญ่กว่าเพียงวัสดุที่ลงทุนไป การยิงจรวดหนักปริมาณมากในพื้นที่หนึ่งครั้งสามารถทำลายขวัญกำลังพลและการเคลื่อนที่ของศัตรูทำให้สามารถสนับสนุนการลุกหรือการป้องกันที่มีประสิทธิภาพนอกจากนี้ซีเนียร์ลบสี่ยังเหมาะกับภารกิจที่ต้องการการขนส่งรวดเร็ว ระหว่างการฝึกหรือเคลื่อนย้ายตามชายแดน เพราะฐานล้อ หกคูณหก ทำให้ใช้งานบนโครงถนนของไทยได้สะดวกกว่ารถสายพ่วงหนัก ต่ออย่างไรก็ดีซีเนียร์ลบสี่มีข้อจำกัดที่ชัดเจนและต้องยอมรับเพื่อการใช้งานอย่างเหมาะสมข้อแรกคือความแม่นยำเชิงจุดยังคงด้อยกว่าอาวุธนำวิถี ความหมายคือหากต้องการทำลายเป้าหมายสำคัญแบบจุดเดียวอาจต้องใช้กระสุนจำนวนมากหรือจรวดที่มีการนำวิถีพิเศษ ซึ่งเพิ่มค่าใช้จ่ายข้อที่สองคือการป้องกันตัวของตัวรถจำกัดโดยทั่วไปห้องคนขับไม่ได้มีเกราะหนักพอจะต้านทานปืนกลหนักหรือระเบิดแรงสูง ดังนั้นการวางแผนเคลื่อนย้ายและการคุ้มกันจึงเป็นเรื่องจำเป็นข้อจำกัดที่ สาม คือการพึ่งพาโลจิสติก การยิง สี่สิบ ท่อในครั้งเดียวหมายถึงต้องมีการบรรจุใหม่ที่รวดเร็ว และคลังกระสุนเพียงพอหากระบบสนับสนุนบกพร่อง ประสิทธิภาพของหน่วยจะตกต่ำลงอย่างรวดเร็วเมื่อมองไปข้างหน้าแนวโน้มการพัฒนาที่สมเหตุสมผลสำหรับซีเนียร์ลบสี่ในกองทัพไทย คือการผสมผสานระหว่างการปรับปรุงกระสุน และการอัปเกรดระบบควบคุมการยิงในฝั่งกระสุน การลงทุนในหัวรบที่หลากหลาย เช่นหัวรบแสวงเครื่องแบบแรงระเบิดสูงหัวรบแตกกระจายสำหรับการทำลายกำลังบุคคล หรือหัวระบบล็อกเพื่อทำลายยานยนต์จะเพิ่มสมรรถนะการใช้งานนอกจากนี้การพัฒนาจรวดนำวิถีหรือจรวดกึ่งนำวิถีจะทำให้ซีเนียร์ลบสี่กลายเป็นแพลตฟอร์มที่แม่นยำยิ่งขึ้น และลดการ spend ของกระสุนข้อดีอีกประการคือการพัฒนาและผลิตจรวดระดับชาติเช่น ดี ที อาร์ ลบสอง ที่ทดสอบกับซีนีลบสี่แสดงให้เห็นว่าไทยมีศักยภาพในการลดการพึ่งพาตลาดต่างประเทศ และควบคุม supply chain ของตนเองได้ดีกว่าเดิมในมิติการบูรณาการทางยุทธศาสตร์ กองทัพไทยควรนำซีเนียร์ลบสี่ไปจับคู่กับระบบข่าวกรองและการสื่อสารที่ทันสมัยทั้งยูโซเซ็นเซอร์ภาคพื้น และเครือข่ายข้อมูลกลางเพื่อให้สามารถใช้ฟังก์ชันการยิงตอบโต้แบบเรียลไทม์ได้เหตุผลคือความรวดเร็วในการสกัดกั้นเป้าหมาย หรือการสนับสนุนหน่วยรุกต้องอาศัยพิกัดและการยืนยันเป้าหมายอย่างแม่นยำ การเชื่อมต่อกับระบบสั่งการระดับสูงจะทำให้ซีเนลบสี่ไม่ใช่แค่อาวุธปืนใหญ่จรวดแบบเดิมแต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของโซ่อาวุธที่ตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพในสงครามยุคใหม่สุดท้าย การฝึกกำลังและการวางมาตรการคุ้มกันหน่วยคือหัวใจของการใช้งานซีเนียร์ลบสี่ให้ยืนยาวหน่วย ต้องมีการฝึกทั้งในด้านการวางตำแหน่ง ยิงแล้วเคลื่อนย้ายการบรรจุซ่อมบำรุงและการป้องกันจากการโจมตีทางอากาศหากไทยสามารถผสานซีเนียร์ลบสี่เข้ากับวิวัฒนาการของกระสุนในประเทศ การสร้างฐานซ่อมบำรุงที่แข็งแกร่งและการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยพิเศษได้อย่างเป็นระบบก็จะทำให้ระบบยิงจรวด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่เริ่มจากการเป็นมาตรฐานนำเข้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของขีดความสามารถเชิงอาวุธที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันชายแดนการควบคุมพื้นที่สำคัญ หรือการสนับสนุนกองกำลังปฏิบัติการพิเศษในภารกิจที่ต้องการการปิดล้อมพื้นที่อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิผล